ชอบแนวนี้
แนวไหนอะ
แนวแบบผู้หญิงแต่เก่งเหมือนผู้ชาย
ผมแนวแบบผู้ชายแต่อ่อนหวานแบบผู้หญิงได้ไหม ย้ายมาอยู่นี่เลย
ใช่ค่ะ
เพราะว่ารายได้ดี
รายได้ดีดีกว่ากรุงเทพ
รายได้ดี โอ้โหหัวหน้าอยู่ป่ะครับ
หัวหน้าอยู่ข้างบนครับผม
ว่าไงครับอ้าวคนละหัวหน้าแล้ว หัวหน้าไหนเอ่ย ยินดีที่ได้รู้จักในสัปดาห์นี้เรากลับมาที่ภาคตะวันออกกันอีกครั้งนั่นก็คืออำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ ว่ากันว่าถ้าใครก็ตามที่เบื่อกรุงเทพเพราะว่าความหนาแน่นมันมากเกินไปแต่อยากได้งานทำที่ดีมีรายได้ที่ดีเขาแนะนำกันว่าให้มาที่ปลวกแดงแห่งนี้แหละครับเพราะว่าที่ปลวกแดงแห่งนี้มีนิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ถึงห้าแห่งเลยทีเดียวละครับ ก็มาดูกันแล้วกันครับว่าความสุขความทุกข์ของผู้คนที่ปลวกแดงจังหวัดระยองจะเป็นยังไงติดตามให้ดีในยินดีที่ได้รู้จักในสัปดาห์นี้ครับ
แดดร้อนเราก็ไม่บ่นตากฝนพร้อมผจญทุกอย่าง
ขายอะไรบ้างครับเนี่ย
ค่ะก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บข้าวมันไก่
ป้าแอ๊ดอ้าวเฮ้ยนี่มันนี่มันระยองไม่ใช่เหรอครับพิษณุโลกมันเกี่ยวอะไรครับ มาจากพิษณุโลก
ค่ะ
มาขายอยู่ปลวกแดงที่ระยองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
โอ้แสดงว่ามันต้องมีดีมาก แล้วของพิษณุโลกมันเด็ดยังไงอะ
อ๋อรสชาติเข้มข้น
รสชาติจะเข้มข้นกว่าเราไม่ทำรสชาติระยองเราทำรสชาติพิษณุโลก
รสจัด ใช่ค่ะต้องต้องทำรสชาติพิเศษเพราะว่าคนแถวนี้คนที่โลก สุโขทัยเยอะ
อ๋อโอ้เดี๋ยวป้าแอ๊ดว่างก็นั่งคุยด้วยหน่อยสิครับ
ค่ะ
แล้วป้าแอ๊ดทำไมมาจากพิษณุโลกไม่ไปขายกรุงเทพอ่ะ
อ๋ออยู่กรุงเทพเบื่อแล้วค่ะ
อยู่กรุงเทพเบื่อแล้ว
ค่ะ
อ๋อแสดงเมื่อก่อนอยู่กรุงเทพ
เกือบยี่สิบปีค่ะ
เกือบยี่สิบปีเดี๋ยวต้องคุยหน่อยแล้ว ง่วงนอน พี่คนระยองหรือคนพิษณุโลก คนต่างชาติอ๋อเป็นคนต่าง เป็นคนลาวเหรอ รองชู พี่พูดภาษาฝรั่งเศสได้ป่ะ เอ้าลาวเนี่ยเคยเป็นเมืองขึ้นฝรั่งเศสไม่ใช่เหรอ อ๋อเกิดมาอยู่นี่เลย พูดไม่ได้ อ้าวป้าแอ๊ดว่างแล้วป้าแอ๊ดนั่ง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 นู่นก็ได้ เป็นไงมาไงถึงมาอยู่ที่ระยองครับ
พอดีน้องมาทำอพาร์ตเมนต์อยู่ข้างในเนี่ยค่ะ
น้องเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์
ค่ะ เป็นญาติกัน
อ่าแล้วยังไงต่อแล้วอยู่กรุงเทพอยู่ยี่สิบปีเมื่อก่อนทำอะไรครับ
ทำอาหารเลี้ยงพนักงานที่โรงงาน
เป็นแม่ครัว
ค่ะ
แล้วยังไงเบื่อแล้วครับไม่อยากอยู่ในกรุงเทพแล้วทำไมไม่กลับพิษณุโลกอะครับ
ก็กลับไปอยู่มาห้าปีแล้ว ก็เหมือนว่ากำลังซื้ออะสู้ที่นี่ไม่ได้
แสดงว่าที่นี่สู้กรุงเทพได้เหรอครับ
ได้ เพราะว่าเขามีนิคมอุตสาหกรรมกำลังซื้อคนเยอะ
แล้วเกี่ยวไหมว่าน้องเขามาเปิดอพาร์ตเมนต์เลยเลยมา
ใช่ใช่
แล้วป้าแอ๊ดเช่าอยู่นี่ป่ะ
ไม่ได้เช่าอยู่ฟรี
อยู่ฟรีอ๋อของน้อง
ค่ะ
อยู่กันกี่คนครับเนี่ย
ก็รวมคนงานด้วยก็สิบกว่าคน
โอ้โหอยู่นี่หมดเลยแล้วมันจะเหลือห้องให้เขาเช่ากันไหมเนี่ย
อยู่นี่หมดเลยพักอยู่นี่ อ๋อข้างในค่ะ เป็นตึกข้างในร้อยร้อยห้าสิบห้อง
โห
มีร้อยห้าสิบห้อง
น้องป้าเป็นเศรษฐีนะเนี่ย
เขาก็พอมีมาทำธุรกิจ
แล้วป้าแอ๊ดเป็นไงชอบไหมปลวกแดง
ชอบค่ะ มาอยู่ที่นี่แล้วแบบ คือมันหากินคล่องตัว มันขายของก็ดูเนี่ย มันจะขายได้ตลอด ถ้าเราไปอยู่ที่อื่นเราเราคิดว่าเราเราเสี่ยงมากกว่า
เป็นเงียบอ๋อมันจะเงียบ มันจะเงียบใช่ไหม
แต่ที่นี่มันไม่เสี่ยง
เอ๊ะถนนเส้นนี้มันเป็นถนนอะไรทำไมมีคนมากินตลอด
ตรงนี้จะมีโรงพยาบาล แล้วข้างในเข้าไปในซอยก็จะมีสถานีตำรวจ มีที่ว่าการอำเภอ ไปรษณีย์ การไฟฟ้า
ลูกค้าป้าหมดเลย
ใช่
อ๋อ ผมแทบไม่เห็นร้านข้าวเลยนะมีร้านป้าแอ๊ดนี่แหละ
ก็มีบ้าง แต่มันไม่สะดวกเหมือนที่นี่ การจอดรถการอะไร
อย่างนี้ผมสั่งข้าวร้านป้าแอ๊ดเข้าไปกินห้องแอร์ได้ไหม
ได้ค่ะราคาเดียวกัน
อ๋อได้ด้วย
ได้ได้
หมายถึงว่าร้านกาแฟกับคนทำตึกเจ้าของเดียวกันไหม
เจ้าของเดียวกัน
โอ้โหงี้ร้านป้าแอ๊ดก็ได้เปรียบสิแสดงว่าผอ.โรงพยาบาล ผู้กำกับหัวหน้าไปรษณีย์ลูกค้าป้าทั้งนั้นเลย
ใช่
ทุกคนต้องมาร้านนี้เพราะมีแอร์ไง
ใช่ ก็เนี่ยคนเมื่อกี้ที่มาทัก
เหรอ
ที่มายกมือไหว้ที่ขอถ่ายรูปน่ะเป็นหัวหน้าไปรษณีย์ของปลวกแดง
อ๋อ
เป็นลูกค้าประจำที่นี่
โอ้งี้ผมก็เดินเข้าไปทักแกที่ไปรษณีย์ได้เลยสิ
ได้ค่ะ
แล้วคุณป้ามีลูกไหมครับ
มีลูกอยู่ต่างจังหวัด
เออ
อยู่ในกรุงเทพคนหนึ่ง
ไม่พาลูกมาอยู่ด้วย
เขาไม่มาเขาทำงานดีแล้วอะ ทำงานเกี่ยวกับทำไวน์ฝรั่งส่งออก
สามีอ่ะ
เคยมี
ตอนนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
ก็เลยมาใช้ชีวิตอยู่คนเดียว
อยู่อยู่คนเดียวมายี่สิบกว่าปีแล้ว
ยี่สิบปีไม่เหงาหรอครับ
เหงาก็เปิดเพลงฟัง เพลงลูกทุ่ง
มันแก้เหงาได้เหรอครับมันไม่ยิ่งทำให้เราเหงาเหรอ
อืม ก็เวลานักร้องมีงานเราก็ไปตามคอนเสิร์ตไง ก็ไปตาม เอฟ ซี แฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย มันก็สนุกเฮฮาไป
ชอบศิลปินชื่ออะไรครับ
น้องนัทไมค์ทองคำ
น้องนัทไมค์ทองคำเขาเคยมาไหมปลวกแดง
มาที่นี่
แล้ว มาที่นี่เลยพักที่นี่เลย ทำไมเขาถึงมาพักที่นี่อ่ะ
ก็มาจัดงานแบบ
จ้างเขามา ป้าแอ๊ดจ้างมาเลยจ้างเอง เฮ้ย <laughs> จ้าง
meeting meeting meeting
จ้างมาเราเป็นคนจ่ายตังค์ โอ้โห ปิดร้านเลยป่ะครับ
ปิด
ปิดเลย แล้วไงจ้างเขามาแล้วเขาทำอะไรบ้าง
ก็ร้องเพลงให้ฟัง
เออแล้วป้าแอ๊ดนั่งเป็นประธานเลยป่ะ โอ้รู้แล้วทำไมไม่เหงา เหงาก็จ้างนักร้องมาร้อง
<laughs>
จ้างบ่อยไหมครับ
ไม่บ่อย
แล้วจ้างแค่น้องนัทคนเดียว คนอื่นไม่จ้างเลย เออปีละครั้ง
เมื่อก่อนนี้ก็น่าจะปีละครั้ง
แล้วเดี๋ยวนี้ครับ
ตั้งแต่โควิดไม่ได้เจอกันเลย
อ๋อไม่ได้เจอกันเลย
เมื่อก่อนน่ะเรา เราเป็นคนที่มองคนที่ไปเป็น เอฟ ซี ว่า ทำไมต้องไปเป็น เอฟ ซี
อ่าใช่ไหม
แล้วแล้วทำไมต้องตามขนาดนี้ เพราะว่ามีหลานคนหนึ่งอ่ะอยู่กรุงเทพเขาจะตามนักร้องถึงขั้นขึ้นเครื่องบินตามอ่ะ คือนักร้องไปร้องเพลงไกลๆก็จะขึ้นเครื่องไม่ขับรถไปหรอกเราบอกเฮ้ยมันขนาดนี้เลยเหรอ แต่พอมาถึงตัวเราเราเข้าใจแล้วว่าเออ มันต้องทำแบบนี้
เพราะว่าอะไรมันมีความสุขจริง
มันได้ใจด้วย มันทำแล้วมีความสุข
ซื้อของให้ศิลปินเยอะไหม
ไม่เคยซื้อ
ไม่เคยซื้ออืม
ก็ทางมาลัย
มาลัยของมาลัย แม่ ทำไมป้าแอ๊ดไม่มาชอบผมบ้างอะ ฮะผมร้องเพลงได้นะอยากฟังเพลงอะไรครับคุณป้า ป้าแอ๊ดไม่ฟังผมร้องเพลงเลยเหรอ มีมาลัยเปล่า
ไม่มี
โถ่เอ้ย เอ่อน้องนัทนี่เขาทำยังไงถึงทำให้ป้าแอ๊ดรัก
อ๋อ ก็ตามเข้ามาตั้งแต่เด็ก
เออ
ตั้งแต่เขาประกวดอะไร ชอบแนวนี้
แนวไหนอ่ะ
แนวแบบผู้หญิงแต่เก่งเหมือนผู้ชาย
อ๋อแนวแบบผู้หญิงแต่แก่งเหมือนผู้ชายผมไม่ใช่สเปคป้า ไม่ได้แหมผมแนวแบบผู้ชายแต่อ่อนหวานแบบผู้หญิงได้ไหม <laughs> ความสุขของคุณป้าแอ๊ดคืออะไรครับ
ก็เนี่ยขายของได้ตังค์ เราส่งไปให้ลูก
แล้วก็คล้องมาลัยให้ศิลปินที่เราชื่นชอบ ความทุกข์ล่ะครับมีบ้างไหมครับ
ไม่มี เป็นคนที่ไม่ค่อยทุกข์อะไร ไม่ชอบทุกข์ ถ้ามีอะไรก็ ก็ไม่ ไม่ ไม่คิดเยอะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
ผมชื่อเปอร์นะครับป้าแอ๊ด ไม่สนใจเป็น เอ่อให้ผมร้องเพลงให้ฟังบ้างเหรอครับ เหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟน <laughs> ไม่เอาเลยแกไม่เอาเลยมีพี่เป็นแฟน ยินดีที่ได้รู้จักนะครับป้าแอ๊ดผมชื่อเปอร์นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ เต้าอ้วน ขายอะไรครับ
ขายข้าวเหนียวหมูทอดครับผม
ขายคนเดียวเหรอครับ
ขายกับน้องสาวครับ
น้องสาวเหรอครับ
ใช่ครับผม
นี่น้องสาวเต้าอ้วนเหรอครับชื่ออะไรครับ
ใช่ครับผม ชื่อเอิญครับ
เต้าเอิญ
เต้าเอิญ
ผมเอาดอกไม้ให้เต้าเอิญได้ไหม
ได้ได้เอิญมาดอกไม้หน่อย เข้าไปเลยครับ
เต้าเอิญ ผมมอบให้ นี่ตั้งใจทำให้เลยนะเนี่ย เคยมีคนให้ดอกไม้ไหมเนี่ย จริงเหรอ ไม่เคยมีคนให้ดอกไม้พี่เอิญเลยเหรอ โอ้ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับสวัสดีครับ
ข้าวเหนียวหมูทอดที่ร้านนะครับ
โอ้โหแลกกับดอกไม้เหรอ
ครับ ใช่แล้ว
ขอบคุณนะครับพี่อ้วนโอ้โหน่ารักจังเลย
ครับขอบคุณ เอา
รู้งี้ไปเด็ดตั้งนานแล้ว <laughs> ขอบคุณครับ
ลองทานดูนะครับผม ครับ
ครับ
ถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิครับ อยู่บริษัทอะไรครับ
เป็นธุรกิจส่วนตัว
ธุรกิจส่วนตัวพี่เป็นเจ้าของธุรกิจทำอะไรครับขาย
ขายของส่งโรงงานเนี่ยค่ะ
ขายอะไรอะครับ
ขายทุกอย่างที่เป็น supply ให้กับโรงงานนะคะ
ขายทุกอย่างที่เป็น supply ให้กับโรงงาน เช่นอะไรบ้างครับ
เช่นของใช้สิ้นเปลืองโรงงานทุกอย่างค่ะ
กระดาษทิชชู่
ใช่
กระดาษ เอ สี่
ใช่ ฟิล์มยืดพันพาเลทเครื่องกล่องกระดาษอะไรพวกเนี้ยค่ะอืมของ
อ่า โอ้
supply ทั้งหมดค่ะ
ขายดีไหมครับ
ดีมากค่ะ
ขายดีมาก แล้วพี่เป็นคนระยองป่ะครับ
ไม่ค่ะ เป็นคนราชบุรีค่ะ
เป็นคนราชบุรีแต่ย้ายมาอยู่นี่เลยเพราะว่ารายได้ดี
ใช่ค่ะ งานเยอะแล้วก็รายได้ดีดีกว่ากรุงเทพ
รายได้ดี อืมพี่ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อจันค่ะ
พี่จันมีความสุขดีนะ ความสุขของพี่จันคืออะไรครับ
ขับรถ <chuckles>
ขับรถ
ขับรถไปวันๆอะไรเงี้ยค่ะ
แล้ว
เหมือนขับรถส่งของมันก็คือความสุขแล้วอะการใช้ชีวิตทุกวันนี้มันไม่ไม่ทุกข์อะ
เนาะ แสดงว่าอยู่ที่ปลวกแดงไม่มีรถติด
ติดค่ะ แต่เราหลีกเลี่ยงเอง
ติด
ใช่
อืม
เลือกเวลา
แล้วความทุกข์อะครับ
ความทุกข์ตอนนี้นึกไม่ออกว่าทุกข์ยังไงอะไม่ไม่เจอแล้วไม่เคยเจอแล้วอืมก็เลยปล่อยผ่านถึงเราเจอเราก็ปล่อยผ่าน
อืม
มันก็เลยไม่เรียกว่าทุกข์
ได้ครับพี่จันผมชื่อเปอร์นะครับยินดีที่ได้รู้จักครับ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
เท่าที่ดูประชากรส่วนใหญ่ที่ปลวกแดงก็จะเป็นประชากรแฝง คือหมายความว่าย้ายมาจากที่อื่นมาอาศัยอยู่ที่นี่กันนะครับส่วนใหญ่มาทำงานแหละแล้วก็หลายคนก็มาค้าขายคล้ายๆกรุงเทพเลยครับ ที่เราเห็นคนเยอะๆในกรุงเทพเนี่ยเป็นสิบล้านคนเนี่ยนะครับแต่คนกรุงเทพจริงๆมีไม่ถึงนะเพราะทุกคนย้ายเข้ามาทำงานกัน อันนี้ซอยราชการจริงเหรอ <laughs> ดูมันไม่ใช่นะแต่เห็นธงชาติแล้วน่าจะตรงนู้นละ หัวหน้าอยู่ป่ะครับ หัวหน้าอยู่ป่ะจ๊ะหัวหน้าหัวหน้า
หัวหน้าอยู่ข้างบนครับผม
หัวหน้าอยู่ป่ะจ๊ะบอกพี่เปอร์มาหา จ้ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ว่าไงครับ
อ้าวคนละหัวหน้าแล้ว หัวหน้า
หัวหน้าไหนเอ่ย
หัวหน้าเสื้อเหลืองเมื่อกี้ใส่เสื้อสีเหลือง
อ๋อ เบียร์เหรอ
ไปไหนแล้วครับหนุ่มๆมาครับ
ครับเบียร์เบียร์เบียร์ต้องหาเบียร์
อ้าวตกลงไม่ใช่หัวหน้านี่หัวหน้าตัวจริงอันนั้นหัวหน้าตัวปลอม
ครับ อันนั้นรองครับ
รองหัวหน้า
ครับ
หัวหน้าสบายดีไหมครับ
ครับ
มาเที่ยวปลวกแดงครับก็เลยเผอิญเจอเขาที่ร้านข้าว
อ๋อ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 อันนั้นเป็นเป็นรองหัวหน้า
อ่า เสื้อเหลืองใช่ไหม
ครับใช่ใช่ใช่ครับ
เออเป็นไงครับไปรษณีย์ที่ปลวกแดง
ตอนนี้คู่แข่งเยอะหน่อย
คู่แข่งเยอะ
หนักไปทางคู่แข่ง
เออคู่แข่งที่ไม่ใช่ภาครัฐอันนี้เป็นภาครัฐ
ใช่ใช่อันนี้ภาครัฐคู่แข่งเขาจะเป็นบริษัทเอกชนนะซึ่งเขาสามารถจะ ขึ้นลงราคาดั้มทับเราตลอดเลยอ่ะนี้เรา
อืม
ทำเงินส่งรัฐนะ ส่งเยอะนะปีไหล
เราเป็นรัฐวิสาหกิจสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ ผมมาหาหัวหน้าปรากฏหัวหน้าตัวจริงอยู่นี่
อ๋อ
อันนี้ท่านรองท่านรอง
อันนี้รองหัวหน้า
ครับ
หัวหน้ากับรองหัวหน้าพาเที่ยวหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ครับ
อ่าไปด้วยกันเลย
เดี๋ยวให้อันนี้เจ้าถิ่น
เจ้าถิ่นอ้าวแล้วหัวหน้าครับ
ผมคนจันทบุรีครับ
อ๋อคนพี่คนระยอง
ครับ
อ๋อ แล้วชอบไหมครับมาอยู่ปลวกแดง
ชอบครับมันใหญ่โตดีครับเคยอยู่ในที่เล็กๆใหญ่ใหญ่ครับ
เออ ใช่ที่นี่นี่ใหญ่มากเลยครับ เออ
เจ้าที่ที่นี่เกือบร้อยห้าสิบคนนะครับร้อยสี่สิบสามคน
ครับ ร้อยสี่สิบสามคนหัวหน้าชื่ออะไรครับ
ชื่อบุญลือครับ
ชื่อเล่นครับ
ชื่อลือกิจครับ
ชื่อเล่นชื่อลือกิจ
ครับ
เออทำไมถึงมีสองพยางค์ครับ
ก็เอามันสะดุดหูสะดุดตาหน่อย
พี่ทั้งสองคนต้องไปเรียนไปรษณีย์ที่หลักสี่ป่ะครับ
อันนี้เขานักเรียนโดยตรงครับ
ใช่
อ่ะแล้วผมหัวหน้า
ผมก็เหมือนดาบตำรวจไปเรียนในร้อยอ่ะ
นักเรียนในร้อยเลย
ผมอาจจะคนจ่ายจดหมาย
อ๋อ โหเก่งมากสุดยอดเลย
เรียนเฉพาะเสาร์อาทิตย์
อ่าพี่บุญลือกับพี่เบียร์
ครับ
ครับ
อ่าผมชื่อเปอร์นะครับ
ครับ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
ครับ
เช่นกันครับ
พาเที่ยวหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ไปดูหลังบ้านหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับคนเลยครับ
ไป อ่า
ในห้องพวกสินค้าเก็บเงิน
ครับ
นี่เขากำลังเตรียมตัวกันออกเงินจ่ายเพิ่งคัดแยกเมื่อตอนเช้าเสร็จ
อ๋อมาจากศูนย์ใหญ่
มาจากเอ่อศรีราชาเป็นจะเป็นศูนย์คัดแยกใหญ่
โอ้ทุกอย่างเป็นระบบระเบียบมาก
ใช่
ทุกอย่างต้องเสร็จหมดวันนี้เพราะงานเป็นงานต่อเนื่องถ้าเราไม่ทำให้มันเป็นศูนย์น่ะพรุ่งนี้เราจะนับหนึ่งไม่ได้เด็ดขาดเพราะฉะนั้นตอนนี้เราเขามีโจทย์ให้เราข้อหนึ่งข้อสิบเนี่ยวันนี้เราต้องถึงข้อสิบอ่ะ
โอ
แล้วพรุ่งนี้ถึงจะมาหนึ่งได้
้ เมื่อกี้พี่บุญลือบอกว่าเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวนี้มันมีภาคเอกชนมาเป็นคู่แข่งเยอะ
ใช่ใช่คู่แข่งเยอะเราก็ต้อง ออกหาลูกค้าให้เยอะ
เราจะไปหายังไงอ่ะ
ก็ออกไปตามบ้านไปน็อกดอครับ ไปหาลูกค้าอีคอมเมิร์ซดูตามเฟซที่เขาไลฟ์สดขายแล้วก็ถ้าอยู่ในพื้นที่เราเราก็เข้าพบ
อืม ผมเห็นเมื่อเช้าเนี่ย
ครับ
รองหัวหน้านี่เขาทำหน้าที่ดีมากเลย
ครับอันนี้เก่งมาก
เขาไปที่ไหนเนี่ยเขายกมือไหว้สวัสดีเออเออให้คนรักจะได้ใช้ไปรษณีย์
เก่งเก่งครับเก่งมาก ครับ
ครับ
เออ
พูดจาดีครับเรียบร้อย
ก็ชาวบ้านอะไรเงี้ยครับนักธุรกิจหรือชาวบ้านอะไรต่างๆก็จะรู้จักกันหมดครับเหมือนผมอยู่นี่ตั้งแต่ไปรษณีย์เล็กๆเหมือนเป็นครอบครัวกันในหมู่บ้าน
พูดจาดี ครับ
เล็กๆครับใครไปใครมาเราก็รู้จักหมดอย่างเงี้ยฮะ
ความสุขของการเป็นบุรุษไปรษณีย์คืออะไรครับของพี่บุญลือก่อนก็ได้
อ่าผมก็เหมือนว่าเอาความสุขสมัยก่อนเนาะสมัยก่อนมันไม่มีระบบไอทีใช่ผม
พี่มาจากอย่างนี้เลย มาจากอย่างนี้เลยมาจากขนเนี่ยขนอย่างนี้เลยนะ
ผมเนี่ยคือ ใช่แต่ว่ามันจะเป็นจดหมายแล้วก็เป็นพวกโทรเลขอะไรพวกเนี้ยสมัยก่อนพ่อเขียนถึงลูกลูกเขียนถึงแม่แล้วก็เขียนถึงแฟนอะไรแบบเนี้ยเราก็เหมือนเราเอาความสุขไปเขาถ้าเราไปส่งให้เขาได้เนี่ยคือเขาจะมีความสุข
อืม
เหมือนเราเป็นสื่อให้เขาสมัยก่อน
นั่นคือความสุข
ใช่ใช่ใช่
ความทุกข์อะครับ
ความทุกข์ก็พวกสุนัขพวกแดดภูมิอากาศเป็นปัญหามากจะออกจ่ายฝนตกอะไรแบบเนี้ยกลัวจดหมายลูกค้าเปียก
อื
ต้องของลูกค้านี่ต้องดูแลให้ดีที่สุดอะ
ม พี่เบียร์ครับ
ครับ
เออไปรษณีย์หนุ่มเออความสุขของพี่คืออะไรครับ
ความสุขนะครับก็คือการได้มาทำงานแล้วก็สิ่งของหรือจดหมายต่างๆเนี่ยที่ฝากส่งกับไปรษณีย์ไทยอะครับผมได้ถึงมือผู้รับอย่างเรียบร้อยสมบูรณ์แบบครับนั่นก็คือความสุข
ความทุกข์ล่ะครับ
ความทุกข์เหรอครับก็มันจะมีอุปสรรคในการทำงานบ้างแต่ก็ไม่ถือเป็นความทุกข์นะครับ
อืมยังแนะนำอยู่ไหมเด็กรุ่นใหม่ถ้าเกิดจะเรียนให้ไปเรียนไปรษณีย์ที่หลักสี่
ครับ
ก็ก็
ก็แนะนำครับก็เป็นอาชีพที่ดีผมยังคิดว่ายังไปรษณีย์เนี่ยงานตอนนี้ก็ยังมั่นคงอยู่นะครับก็ก็แนะนำอย่างแนะนำอยู่ครับ
แนะนำ
โอเคผมชื่อเปอร์นะครับพี่บุญลือ
ครับ ครับ
ลือกิจแล้วก็พี่เบียร์
ครับ
เอ่อไหนพี่เบียร์โชว์หน้าหน่อยหล่อจริงนี่
อนุญาตครับ
นี่
ไม่ได้เตรียมตัวมาเลยเลย
เห็นไหมถามหล่อมากอ่าผมชื่อเปอร์นะครับยินดีที่ได้รู้จัก
ครับผม
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ทำไมรถตู้มันเยอะจังไปไหนแล้วล่ะครับพี่
ของน้ำครับ
ไปกรอกน้ำคุยด้วยหน่อยดีครับนี่รถพี่เหรอครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือรอคนงานเหรอครับ
เอ่อรอรับพนักงานตอนเย็น
รอรับพนักงาน
ครับ
ต้องไปรับที่นิคม
เออใช่ครับ
แต่เรามาจอดรอที่นี่เพราะว่าเราอาศัยเงาร่มของป่ายาง
ใช่ครับ
อ่าเพราะว่าที่นี่ดูแล้วร้อนทุกที่เลย
<laughs> ยังร้อนอยู่ครับ
ทั้งทั้งอำเภอเลย
ครับผม
มีที่เดียวที่ร่มคือที่วัดไพศาลนี่
ใช่ครับ
อ๋อ ผมก็งงว่าทำไมรถตู้เยอะจังวัดนี้เออเป็นที่จอดรถตู้ของนิคม
ครับผม
ที่รับคนงาน
ครับ
ส่วนใหญ่คนงานก็จะพักกันแถวนี้แหละครับ
ๆ ใช่ครับ
เขาไม่พักแถวนิคม
อ่า คือในนิคมก็จะเป็นโซนโรงงานเลยครับ แล้วที่พักก็จะอยู่รอบๆ
รอบนอก
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเย็นๆตรงนี้จะคึกคักมากเลยนะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าคนจากโรงงานเยอะมาก
ใช่ครับ
จะมาอยู่แถวนี้
ใช่ครับ
และอย่างนี้เวลาพี่ขับรถตู้เมื่อกี้ผมแอบเห็นรถบางคันเนี่ยเขาต้องมีวิธีการระวังโควิด
ใช่ครับ
รถพี่มีไหม
มีครับ
ขอดูหน่อยได้ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ข้างหน้ามีคนนั่งด้วยไหมครับ
อ่า ไม่มีครับ
นั่งคนเดียว
ใช่ครับ
แล้วฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นคนขับไม่ต้องห่วง
ใช่ครับ
อ๋ออ้าวแล้วระบบแอร์ล่ะ
แต่ก็ยังงงว่ามัน แอร์มันก็เป็นตัวเดียวกัน มันน่าจะปลอดภัยหรือเปล่า
ใช่ไหม <laughs> คือกันตรงนี้แต่ไอเข้าไปแอร์ปุ๊บก็เข้าไปอยู่ในแอร์
<chuckles> ใช่ใช่ครับผมก็ว่าแอร์มัน แอร์มันก็เป็นระบบเดียวกันในรถ ผมว่ามันน่าจะ
มีบ้างไหมล่ะที่เขาติดโควิดแล้วคนขับก็ติดด้วย
ก็ยังไม่เจอนะครับ
ยังไม่เจอ
ใช่ครับ
แต่มีที่เคยมีคนติดโควิดขึ้นรถพี่ไหม
อ่า ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีแล้วคันอื่นน่ะ
อันนี้ผมไม่ทราบครับ
อ๋อไม่ทราบแต่ของเรายังปลอดภัยมาตลอด
ครับผม ครับผม
อ๋อพี่ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อต้อมครับ
พี่ต้อม
ครับ
แล้วพี่ต้อมเป็นคนที่ไหนครับ
เป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ด
ครับ
มาอยู่ที่อ่าระยองปลวกแดงดีไหมครับอยู่กี่ปีแล้วครับ
ใช่ อ่า ก่อนหน้านั้นอยู่ชลบุรีครับ เพิ่ง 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 เพิ่งมาได้งานที่ระยองครับ แต่ตอนนี้ ตอนนี้ก็ ก็ยังไปกลับที่ชลบุรีอยู่
โอ้โหพี่ต้องกลับชลบุรีทุกวัน
ใช่ครับ
ทำไมไม่หาที่พักแถวนี้ครับ
แฟนอยู่นู่นครับแฟนแฟนทำงานอยู่ที่นู่น
อ๋อแฟนอยู่นู้น คิดถึงแฟน
ใช่ครับ
คิดถึงแฟนหรือว่าแฟนไม่ยอมให้มาพักที่นี่
<laughs> คือมัน มันต้องอยู่ด้วยกันครับ พอดีเขาก็เปิด เปิดร้านอยู่ที่นู่นก็ก็ต้องกลับไปอยู่ที่นู่นครับ
อ๋อเปิดร้านอยู่ที่โน่น อาชีพนี้มีความสุขดีไหมครับ
ก็ดีครับ มันเป็นอาชีพที่เราค่อนข้างจะ
ชิล
จะชอบ ใช่ครับ
ชิลไหม
ใช่ครับ ก็เช้าเราก็ตื่นมาตอนประมาณตีห้าตีห้าเสร็จรับพนักงาน
เออ
พนักงานจะขึ้นรถประมาณ หกโมง หกโมง หกโมงตรง เสร็จแล้วก็รับพนักงานมาที่โรงงานประมาณ เจ็ดโมงครึ่ง
ส่งเสร็จก็จบละ
ส่งเสร็จก็จบ เราก็มาสแตนบายรออีกทีก็ตอนเย็นเลยครับ
รออีกที โอ้โหที่เหลือระหว่างวันนี่สบายจะทำอะไรก็ได้
ใช่ครับ เราก็ เรา เราก็อยู่ อยู่ อยู่กันอย่างเงี้ยครับ
แล้วไม่เบื่อเหรอคือรางวัลระหว่างรอที่พี่ทำอะไรอ่ะ
ก็ ก็ไม่ได้ทำอะไรครับ ก็เช็ดรถบ้าง ดูนู่นนี่นั่น ก็เล่นโทรศัพท์บ้าง อะไรพวกนี้ครับ
เออ
มันก็จะอยู่อย่างเงี้ยครับ
ชิล
ครับ ชิลดี
รายได้สู้พวกคนขับรถแท็กซี่หรือคนที่เขาขับรถ
ผมว่ามันน่าจะพอ ๆ กันครับ
พอๆกัน
ใช่ครับ
แต่เรามีเวลา
แต่เรามีเวลาเยอะหน่อย
ออกรถป้ายแดงมาขับแบบนี้คุ้มกว่าออกรถป้ายแดงที่เขาให้เช่าเหมาไหมที่แบบว่าเช่าไปไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยกับ
อย่างงั้นผมก็เห็นเขาทำอยู่ ก็ ก็ได้อยู่นะครับ ผมว่านะถัวเฉลี่ยเขาน่าจะได้เยอะกว่า เพราะว่าเขา
ได้เยอะกว่า
เขาได้เป็นค่าเที่ยวเป็นรายเหมา
แต่เขาเหนื่อยกว่า
ใช่ครับ
แล้วอย่างเงี้ยพอค่าจ้างพอส่งรถไหมครับ
พอครับ
เหลือไหม
ก็เหลือครับ เหลือได้ ได้กินได้ใช้ใน ในครอบครัว ส่งลูกส่งที่บ้านได้
อ๋อ โอ้ดีจังเลยพี่ต้อม
ครับ
อยากมาสมัครบ้างอ่ะ
<chuckles>
เออพี่แนะนำผมได้ไหม
ลองลองดูเลยครับ <laughs>
<laughs> ความสุขของพี่ต้อมคืออะไรครับ
ก็คือมีงานทำ แล้วก็มี มีครอบครัวครับ
ครอบครัวพี่ทำอะไร
ก็ครอบครัวก็ไม่ทำอะไรพ่อพ่อกับแม่ก็อยู่บ้าน เลี้ยงลูก
ภรรยา
ภรรยาภรรยาทำทำร้านนวดอยู่ชลบุรีใช่
ร้านนวดอยู่ชลบุรี
ครับผม
ความสุขคือได้อยู่กับครอบครัว
ครับ
มีแล้วก็มีงานทำความทุกข์อะครับ
ครับผม ผมรู้ผมว่ามันมันเหมือนบางทีเราหาเงินไม่พอใช้มากกว่า ค่าใช้จ่ายเรามันก็ยังมีอยู่แล้วบางทีเราหาไม่พออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม มีไหมตอนโควิดมีช่วงที่
ก็มีมีครับมี
ที่แบบชะงักเหมือนกัน
ใช่ครับมันก็มีมีบ้างแต่มันก็ไม่ได้แบบถึงกับปิดเลยปิดตัวเลยแต่มันก็มีกระท่อนกระแท่นบ้างครับพนักงานที่โรงงานเนี่ยช่วงโควิดเขาก็ไม่ได้หยุดกันทุกคนไงครับมันก็ยังมีรถวิ่งวิ่งกันอยู่
อ่าแล้วมันจะมีผลกระทบยังไงเขาลดเงินเดือนเราหรือว่าไงครับ
อ่าเที่ยวเราเที่ยวเที่ยววิ่งเราจะน้อยลง
พอเที่ยวน้อยปุ๊บเงินเดือนจะน้อยลง
ใช่ครับ
อ๋อเขานับตามจำนวนเที่ยว
ใช่ครับใช่
แล้วมีวันหยุดไหมครับ
อ่ามีครับก็มีวันวันเสาร์อาทิตย์เหมือนกัน
เสาร์อาทิตย์ถ้าพี่ขยันพี่เอารถไปวิ่งอย่างอื่นได้อีก
ได้ครับ
อ๋อ ก็มีรายได้เสริมด้วย
ครับผม
ถือว่าเป็นธุรกิจหนึ่งที่ดีเหมือนกันนะ
ก็ผมก็ว่าดีอยู่ครับ
อืม
สำหรับตัวผมนะครับ
ครับ
ครับ
ผมชื่อเปอร์ครับพี่ต้อม
ครับผม
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
ครับสวัสดีครับ
การมาเยือนที่ปลวกแดงเป็นการยืนยันนะครับว่าผู้คนที่นี่มีความสุขเพราะว่าผลมาจากที่มีงานประจำทำมีเงินเดือนที่ดีก็เป็นดัชนีตัวหนึ่งที่ทำให้คนมีความสุขได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าเรื่องของปากท้องนั้นเป็นเรื่องสำคัญของทุกๆคนทุกๆครอบครัวนะครับหมดเวลาของยินดีที่ได้รู้จักในสัปดาห์นี้แล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของยินดีที่ได้รู้จักได้ผ่านทาง Facebook ของยินดีที่ได้รู้จัก ThaiPBS และที่สำคัญรูปภาพของทุกๆคนที่เราได้เจอที่ปลวกแดงระยองแห่งนี้จะไปรวมอยู่ใน Instagram ของยินดี underscore ThaiPBS ขอบคุณทุกๆเรื่องราวความสุขความทุกข์ที่แบ่งปันให้เราได้รู้จักกันนะครับ ยินดีที่ได้รู้จักยังคงยืนยันอยากจะให้คนไทยรู้จักกันมากยิ่งขึ้นในทุกๆวันนะครับ Have a nice day ยินดีที่ได้รู้จักทุกๆคนครับ แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณคุณป้าแอ๊ด เต้าอ้วนเต้าเอิญพี่จันหัวหน้าบุญลือ รองหัวหน้าเบียร์ พี่ต้อม และอีกหลายๆคนยินดีที่ได้รู้จักทุกๆคนครับ ขอบพระคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามาติดตามยินดีที่ได้รู้จักกันผ่านทาง YouTube นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลยนะครับคุณผู้ชมจะได้ติดตามแล้วก็ไม่พลาดทุกๆตอนของยินดีที่ได้รู้จักรวมถึงรายการอื่นๆที่น่าสนใจจาก ไทยพีบีเอส ด้วยนะครับ